สามคำสั้นๆหลวงปู่ให้ท่องไว้จะพลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อสุดอัศจรรย์ภาวนา นาลาอะระหังพลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ ท่านผู้ฟังคะ หากจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ผู้เรื่องวิทยาคมในประเทศไทยคงจะกล่าวได้ไม่หมดทุกคนค่ะ แต่วันนี้นั้นขอนำเรื่องของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยกับพระคาถานาราอรหังมาให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนั้นท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในเขตอีสานใต้มีศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือเป็นจำนวนมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเช่นกัมพูชามาเลเซียและสิงคโปร์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนั้นเป็นพระสายธุดงค์กรรมฐานเดินทางเข้าป่าพงไพร แถบชายแดนกัมพูชาเป็นระยะเวลานานหลายปี และในขณะที่ท่านออกธุดงค์อยู่นั้นก็มีเรื่องราวเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์มากมายเกี่ยวกับตัวของท่านเอง ตามที่สำนักข่าวหรือสื่อต่างๆที่เคยเสนอไว้นั้นเช่นถูกทหารเขมรจับใส่กรงและถ่วงน้ำและยิงด้วยปืน M16 แต่ก็ไม่อาจทำอะไรท่านได้และครั้งที่หลวงปู่ท่านยังไม่ละสังขารก็จะมีการจัดพิธีไหว้ครูครอบครูจักรวาลขององค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย จัดขึ้นในทุกๆปีโดยมีการตั้งบายศรีขนาดใหญ่จำนวน 21 ต้น หลวงปู่ก็ได้นั่งอธิษฐานจิตแผ่เมตตาบารมีรวมทั้งอัญเชิญครูบาอาจารย์ให้มาช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชาคุ้มครองลูกศิษย์รวมทั้งผู้ที่มาร่วมพิธีไหว้ครูครอบครูจักรวาลขององค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย จะมีการลงสาลิกาลิ้นทองลงณล่าทองลงกระหม่อมเสกวัตถุมงคลต่างๆเชื่อกันว่าเมื่อมาร่วมพิธีแล้วบารมีขององค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย และบารมีของอาจารย์ทั้งหลายจะคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขาย ก็เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทองค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ดำริให้จัดสร้าง ก็คือวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ เพื่อให้ญาติโยมและศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนำไปบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ปัจจุบันนี้หลังจากที่หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้ว วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโย ก็ค่อนข้างจะหายากและมีราคาแพง วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ที่ท่านได้ปลุกเสกให้นั้น ท่านเสกให้จริง ท่านทำให้จริง ถึงขนาดท่านเอ่ยปากรับประกัน ว่าวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ไม่ดีจริง หลวงปู่ยินดีตายแทนวันละหลายร้อยครั้ง ต้องปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ ก็คือการรักษาศีลห้า หากรักษาศีลห้าได้ปฏิบัติได้ หลวงปู่บอกว่าจะดีมากๆ ปัจจุบันสรีระของท่านก็ยังคงเปรียบดังกายทิพย์ สถิตประดิษฐานอยู่ในปราสาทเพชร ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ในช่วงชีวิต บางครั้งบางคราวเราก็อาจจะพบว่ามีเรื่องติดขัดและผิดพลาดเสียหาย ทั่วกิจการงานขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มักมีอุปสรรค เหนื่อยจนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้เลย มีแต่ความทุกข์ใจไม่สบายใจ รู้สึกรุ่มร้อนยุ่งยาก บางครั้งก็เจ็บปวด มีทุกข์ร้อน ก็อาจด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากดทับชะตา วิธีภาวนาจะเริ่มกรรมฐาน สวดมนต์ ปลดเคราะห์ บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง ด้วยการบริกรรมคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆว่า นาราอะระหัง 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 ให้ภาวนาอย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนจะภาวนา ก็ให้ตั้งจิตสำนึกอำลาต่อความผิดพลาดทั้งหลายทั้งมวล ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อผู้มีพระคุณ หรือต่อเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยล่วงเกินมาตั้งแต่ในอดีต ขออำลาสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตทั้งหมด จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ว่าจะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งมั่นปฏิบัติทำความดี ด้วยการภาวนาเจริญกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่มีกำลัง และย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญ ย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาก็จะให้ตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปดอันดี รักษาด้วยตัวเอง สมาทานศีลวิรัต คือตั้งใจงดเว้น ไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง และกราบพระ แล้วจึงลงมือเจริญกรรมฐาน ทำได้ทุกอิริยาบถค่ะ ทั้งยืนเดินนั่งและก็นอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอะระหัง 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 จิตใจให้จดจ่ออยู่กับคำกรรมฐาน ให้มีสติรู้รึกทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงท่านสอนไว้ว่าการบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ให้ขยันภาวนาให้มากๆ แล้วจะรู้เองเห็นเอง จะประสบแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต บริกรรมดวงชะตาให้กลับเป็นดี หากป่วยก็จะหาย หากชีวาวายก็จะรอด จะค้าขายดี จะมีแต่คนดีๆเข้ามาซื้อ ดึงดูดคนดีเข้ามาคบหา เข้ามาพูดคุยเจรจา และก็จะมีแต่คนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ จึงห้ามแช่งห้ามบ่นไม่มี เหนื่อยขี้เกียจก็จะเป็นไปตามนั้น จริงๆภาวนานาลาอะระหัง นาลาอะระหัง นาลาอะระหัง วิธีนี้เป็นวิธีภาวนาแก้กรรมของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย มหาโพธิสัตว์ ขอบคุณพระสุภกิจผู้เรียบเรียง เรื่องเล่าวัตถุมงคลของหลวงปู่หงส์ พุทธานุภาพ ทั้งคุณดี 108 ประการ หลวงปู่หงส์มีเมตตาอาราธนาพุทธคุณ สร้างเสกวัตถุมงคลแก่ศิษย์เสมอ ด้วยบารมีแห่งพระโพธิสัตว์บารมี อันภาพวัตถุมงคล ดังท่านได้กล่าวไว้ว่า แม้ว่าจะเสกดินเสกหินใบไม้ในสุสาน ก็ยังขลังหมดทุกลูกเอ๋ย คนดีมีศีลศรัทธานำไปใช้ หากไม่ศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ขอตายแทน วันละหลายร้อยครั้ง หลวงปู่ไม่ได้หลอกเอาเงินเอาทองลูกหลาน สร้างสิ่งมอมเมา หากวัตถุมงคลจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้กับลูกหลาน ให้ใกล้ชิดเลื่อมใสศรัทธา เคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธศาสนา ยิ่งยิ่งขึ้นไป หากมีภัยคุกคามให้ยกวัตถุมงคล กระเป๋าเสก ผ้ายัน ขึ้นบังศีรษะ ครูบาอาจารย์ครอบ ศัตรูมองไม่เห็น หลวงปู่องค์เล็กภัยอันตรายจากการคุกคาม ให้อมเข้าไปไว้ในปาก หากจะช่วยใครให้พ้นจากภัยอันตราย ถูกคนร้ายกักตัวให้จับเสื้อต่อ อย่าจับเนื้อตัว จับไม่ติดต่อกัน ช่วยได้ทีละ50คน มีด ปากกา ไม้ครู หากมีถูกร้อน ให้เบาะแว้งเนื้อศีรษะ ภาวนานึกถึงครูบาอาจารย์ช่วยปัดเป่า ให้คลี่คลาย หมดเรื่องทุกข์ร้อน เงินทองขัดสน ให้แกว่งธนบัตรขวัญถุงเรียกเงิน ภาวนาเมตตา เรียกลาภได้จริงๆ ภาวนาอะระหัง นำมืดหอบปากกา ไม้ครูหลวงปู่ปัดโรคภัย คุณไสยออกจากกาย เจ็บปวดไม่มีสาเหตุเป็นโรคเรื้อรัง แต่สิ่งที่พึ่งหายน้ำอุ่น มีบาดมีแผลให้ทา ไปพบผู้คนขอความเมตตา เสร็จแล้วทาแป้งภาวนาเมตตาจิต ตะกรุดครู12ดอก อานุภาพขนานนับ แม้คับขันยังแบ่งได้12คน ตะกรุดกันโลก ตะกรุดสามกษัตริย์ ตะกรุดพระแม่ธรณีแผ่นดิน มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ